ท่านประโยคาวาจอ์ทั้งหลายเวลานี้ก็เป็นเวลาก่อนจารการเจริญพระกรรมฐานขอทุกท่านตั้งใจสดับเรื่องความประพฤติคำว่าความประพฤตินี้ตามพระบาลีที่เรียกว่าจารณะมีสิบห้ายอย่าง ขอท่านนันหลายจงถือความประพฤตินี้ให้เป็นความสำคัญที่สุดเพราะว่าเป็นพระพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า <c oughs> ที่จะทำให้พวกเราเข้าถึงความเป็นพระอริยเจา้าความเป็นพระอริยะไม่ใช่เป็นของหนักทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านนันหลายบวชมาแล้ว ท่านใช้คำว่าเป็นพระก็เหลืออีกคำเดียวเท่านั้นเทาว่าเป็นอริยะไม่ได้ก็ควรจะเป็นกัณยานชนเพราะกัณยานชนก็หมายถึงว่าเป็นผู้ทรงฌานสมาบัติถ้าเป็นกัณยานชนไม่ได้ก็ควรจะเป็นสาธุชน สาธุชนนี่หมายถึงว่าเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์แต่ความจริงในไหนท่านนั้นหลายตั้งใจบวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนาก็ดีหรือว่าท่านนั้นหลายที่มุ่งหน้าเข้ามาประพฤติปฏิบัติเพื่อธรรมะเบื้องสูงก็ดีคือเพื่อขจิตบริสุทธิ์ถ้าอารมณ์จิตเครื่องท่านยังท่านยังอยู่ในขั้นสาธุชน ความรู้สึกของผมก็มีความรู้สึกว่ายังเลวเกินไปไม่ควรที่จะเป็นปูชนียบุคคลคือเป็นบุคคลที่ชาวบ้านเขาบูชาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าชาวบ้านเขาก็เป็นได้สาธุชนเขามีศีลได้นี่ถ้าหากว่าเราจะมุ่งเฉพาะกันญาณนชน เวลานี้ชาวบ้านที่เขามีฌานสมาบัติก็เยอะถ้าเรามุ่งแค่นั้นผมว่าเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งเป็นการเอาเปรียบชาวบ้านคนเท่ากันไหวกันก็ไม่ได้มีประโยชน์ที่ถูกแล้วก็ควรจะมุ่งเอาอาริยชนเป็นสำคัญเพราะว่าอาริยชนเราแบ่งกันเป็นหลายชั้น คือตั้งแต่พระโสดาสกิทาคานาคาอราหันต์สำหรับพระโสดาบันนี่ก็อ,อยู่ในขั้นชาวบ,บ้านชั้นดีเท่านั้นคือมีศีลบริสุทธิ์มีความเคารพในพระรัตนตรัยทั้งสามประการผมไม่เห็นจะมีอะไรมากนอกจากว่าเราจะต้องรักษาศีลให้เป็นอัตโนมัติ คำว่าระวังในศินจงไม่มีในจิตของเราที่หมายความอย่างนี้ก็ที่พูดอย่างนี้มันด้หมายความว่าปล่อยให้สินมันหายไปหมดคือให้สินจิตมันมีอารมณ์เป็นปกติในการรักษาศินโดยไม่ต้องระวังอย่างที่พวกเราหายใจกันอยู่ทุกวันอารมณ์ให้ใจมันเคลื่อนไหวไปตามอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องสั่ง <c oughs> มันจะมีลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นปกติของมันจะสั้นนี่ยาวก็เป็นประตามความต้องการของร่างกายโดยที่จิตใจเราไม่ต้องรักสั่งข้อน,นี้มีประมาชั้นใดการรักษาศินบริสุทธิ์ของพระโสด,ดาบันก็เป็นเช่นนั้นให้ศิลมันอยู่ในขอบเขตเป็นอัตโนมัติมีการระมัดระวังเป็นปกตินี่จริงจะเป็นการสมควร แล้วนอกจากนั้นพระโสดาบันก็มีอารมณ์รักพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่ก็ว่ายังมีความรักในเพศยังมีความอยากร่ำรวย <c oughs> ยังมีความโกรธยังมีความอยากสวยยังมีอยู่แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้อยู่ในขอบเขตของศีลถ้าว่าเท่านี้ทำไม่ได้ผมก็สลดใจยอย่างยิ่ง ที่บรรดาพิสุทธิ์สมณีใน,นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่เกิดขึ้นมาแล้วแต่ไม่สามารถจะทรงความดีเดิมไม้ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าก่อนที่เราจะเกิดมาเป็นคนมีอายตนะสามสิสองครบถ้วนทั้งนี้ก็อาศัยเดิมที่เรามีศีลมาก่อน ที่เราจะมีการหากินมีอาหารการบริโภคอยู่ได้ก็เพราะอาศัยที่เราเคยมีทานเคยให้ทานมาในกาลก่อนมีจิตเมตตามีความกรุณาคือเมตตาความรักกรุณาความสงสารนัามีมาในการก่อนแล้วก็การที่เราจะมีสติปัญญาก็เพราะอาศัยการอบรมธรรมมาก่อน และถ้าบาังเอิญในขณะนี้ท่าหนาหลายไม่สามารถจะส่งความดีทั้งสามรายการนี้ได้ก็ชื่อว่าเลวกว่าเก่ากรับลงนรกใหม่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนี่เราก็ควรจะเสริมความดีเดิมที่เรามีอยู่ขึ้นหนึ่งเดิมทีเราเคยให้ทานมาในการก่อนเพรอาสัยเมตตาความรักกรุณาความสงสาร เราเคยมีศีลมาก่อนเพราะอาศัยเมตตาความรักกรุณาความสงสารเพราะอาศัยเราเป็นผู้มีปัญญาเข้าทั้งธรรมมาก่อนจึงมีปัญญาแล้วก็เสริมส่วนเก่าของเราให้ดีขึ้นอีนิดหนึ่งเพื่อจิตจับอารมณ์ทุกอย่างนี้ให้เป็นเอกคตารมณ์คือไม่ยอมให้เคลื่อนไปจากจิตเรามีจิตคิดอยู่อย่างเดียวว่าเราต้องการเป็นพระนิพพานเป็นอารมณ์เท่านี้เอง เป็นการเสริมของเก่าจริงจะเป็นการสมควรนี่ว่าถึงอารามพบทต่อไปนี้ก็จะพูดถึงจรณะข้อที่หจรณะคือความประพฤติองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเราจรณะข้อที่หว่าหิริแปลว่าความระอายแก่ใจนี่ใจของเราควรจะระยตรงไหน เอาใครไปอายใจกันก็รวมความเอาใจอายใจคือเราก็ต้องเป็นผู้มีสติสมัมปชัญญะอยู่เป็นปกติสตินึกไม่ได้เสมอสมัมปชัญญะรู้ตัวนึกยังไงคิดไปว่าก่อนที่นี่เราเกิดเป็นคนเรามาได้จากไหนเราจะเกิดเป็นคนได้เพราะเราเคยมีศีลบริสุทธิ ทำความรู้สึกไว้เรามีอาหารการบริโภคมีทรัพย์สินก็เพราะอาศัยเคยมีทานการบริจาคมาในกาลก่อนในกาลที่เราจะมีศินบริสุทธิ์ได้ก็เพราะอาศาัยเราเคยเคารพในคุณพระรัตนตรยทั้งสามประการคือพระพุทธรัตรนะธรรมรัตรนะและสังฆรัตรนะเรามีปัญญาก็เพราะอาศาัยจิตเราเคยอบรมธรมมาก่อน นี่เป็นอันว่าเรามีทรัพย์สินได้เพราะทานเรามีความร่ามีร่างกายเป็นมนุษย์ได้เพราะศีลเราจะมีปัญญาได้เพราะธรรมก็ได้แก่การเชื่อถือในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าตอนนี้เราก็มานั่งอายอายตรงไหนล่ะ ถ้าขณะใดาทีทจิตใจของเราละเมิดในศีลนือมันคิดจะละเมิดก็ควรจะระอายแก่ใจว่านี่เรามันจะเลวเกินไปเสียแล้วเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราละเมิดศีลข้อใดข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสก็หมายความว่าเราจะต้องกลับไปเกิดในอบายภูมินรกเป็นต้นนี่มันจะดีหรือ ถ้าว่าจิตใจของเราไรเมตตาความรักกรุณาความสงสารซึ่งกันและกันเราก็จะกลายเป็นคนมีอารมณ์เลวจะทำลายความดีคือทางการกุศลที่เราเคยให้ให้มีทรัพย์สมบัติมาในปัจจุบันเพราะผลคงทานจะกลายเป็นคนยื้อแย่งทรัพย์สินสมบัติของบุคคลอื่นก็เป็นปัจจัยแห่งอบายภูเหมือนกัน ถ้าเราจะใช้ความคิดเห็นที่ผิดจากทำนองครองธรรมตามที่ชาวบ้านเขาไม่ต้องการและเราก็ไม่ต้องการนั่นก็คือกรรมที่เป็นอกุศลหมายความว่ามีกายชั่วมีวาจาชั่วมีอารมณ์จิตชั่วกายคิดประทุษร้ายจะเข้าใจประทุษร้ายบุนคคลอื่น วาจาชั่วมีวาจาไม่ตรงกับความเป็นจริงวาจาหยาบวาจาพูดส่อเสียดยุแยงแต่แข็งแส้ใหเขาแตกแล้ากันและวาจาที่กล่าวไปโดยไม่พิจารณาคือไร้ประโยชน์สำหรับใจก็มีอารมณ์ชั่วคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นในเหตุนานา,นาประการนี่ผมจะไม่พันาตามแบบ รวมรวมความว่าอารมณ์ประเภทนี้เป็นอารมณ์ชั่วมันดีไหมถ้าเราจะลืมข้อนี้เสียถ้าจิตใจมันลืมประเภทนั้นก็สนแสดงว่าเราเลวเราต้องกลายไปอบายภูมินี่คนจะอายถ้าจิตมันชั่วแล้วก็อายความเป็นคนว่าในฐานะที่เกิดมาเป็นคนแล้วนี่ไม่น่าจะทำความชั่ว เรามาได้ความดีเราก็ควรจะส่งเสริมให้มีความดียิ่งยิ่งขึ้นไปคนทุกคนนี่เขามีทรัพย์น้อยเขาก็าสั่งสมทรัพย์ให้มันมากขึ้นนี่เรามีความดีมาแล้วมันก็ควรจะคิดว่าความดีเก่ามันน้อยไปควรจะส่งเสริมความดีใหม่ให้มันดีขึ้นเป็นอนุภาความดีทุกอย่าง ตามคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีเรยกว่าตามพระธรรมวินัยเนื้ความดีตามกฎหมายที่เขาออกบทปัญญัติไว้ว่าจงอย่าละเมิดข้อนั้นขอน้ขอนี้เราก็ไม่ละเมิดเนื้ความดีตามประเพณีนิยมนอกจากกฎหมายสิ่งใดก็ตามที่เป็นการขัดต่อประเพณีนิยมเราก็ไม่ทํา สิ่งใดที่ขัดต่อกฎหมายของบ้านเมืองเราก็ไม่ทำสิ่งใดขัดต่อศีลต่อธรรมเราก็ไม่ทำถ้าอารมณ์มันคิดจะทำจงมีความระอายว่าเราเห็นจะเลวมากกว่าเสียแล้วนี่รวมความว่าความระอายแก่ใจก็เดียกัะอายความเลวนี่สำหรับคำสอนในจรณนะสิ่งที่ควรประพฤติ ข้อที่เจ็ดพระพุทธเจ้ากล่าวว่าโอตตะปะซึ่งแปลเป็นใจนความว่าความเกรงกลัวต่อความผิดข้อต้นอายไม่ทำไม่กล้าทำเพราะความอายมาข้อนี้ไม่ทำเพราะความกลัวทำไมจึงกลัวถ้าเราละเมิดกฎหมายของบ้านเมืองเขาก็ลงโทษตามกฎหมาย เกรงความเร่าร้อนเกรงความทุกข์มันจะเกิดเพราะการกระทำความชั่วถ้าเราละเมิดต่อประเพณีนิยมเราก็จะถูกสาปแช่งในเหตุนานาประการไม่มีใครเขายอมรับนับถือว่าเราเป็นคนดีถ้าเราละเมิดต่อศีลธรรมตอนนี้เป็นอันว่าความดีจะไม่ปรากฏกับเราความเร่าร้อนใหญ่จะปรากฏ เพราะว่าไม่มีใครจะยอมรับนับถือเราเป็นพวกเป็นพ้องเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติและร่วมคบหาสมาคมด้วยสำหรับกฎหมายประเพณีจะไม่พูดถึงสำหรับสำหรับความสำหรับศีลธรรมเราว่ากันโดยเฉพาะศีลถ้าเราไม่กลัวศีลขาดไม่กลัวในการทำลายศีล เมื่อทำลายสิงข้อแรกเราฆ่าเขาเราทำลายเขาผลจะได้รับผลทันทีเขาก็จะฆ่าเราบ้างเขาก็จะทำลายเราบ้างเราก็กลายเป็นคนมีศัตรูมากการมีศัตรูมากเป็นความเดือดร้อนเป็นความสุขหรือความทุกข์ลองคิดดูใช้ปัญญาพิจารณาพิจารณาเองถ้าเราเป็นคนชอบรักชอบขโมย แล้วมีใครบ้างที่อยากจะคบค้าสมาคมกับเราแล้วหากว่าถ้าเราเป็นคนชอบยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นเราจะมีมิตรมากหรือว่าเราจะมีศัตรูมากคิดเทังตัวเราคิดทังเขาคิดเอาเองใช้ปัญญากันบ้างถ้าเรามีวาจาไร้สัจจะไรความจริงกล่าววาจายาบ แล้วก็ชอบอยุยงส่งเสริมให้จะบ้านเขาแตกรา้ากันพูดหาประโยชน์ไม่ได้มีใครบ้างเขาอยากจะสมาคมกับเราหากว่าเรามีสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์คล้ายคนบ้าพูดหาประโยชน์ไม่ได้ด้วยความเมาเป็นสำคัญแล้วคนดีๆมีใครบ้างที่เขาอยากจะคบเรา นี่การเดัเบิลศีนเป็นปัจจัยของความสุขแล้วเป็นปัจจัยของความทุกข์คนที่มีปัญญาเขาจะเห็นว่าเป็นปัจจัยของความทุกข์นี่ว่าเฉพาะส่วนน้อยเราจะพึงเห็นได้ง่ายนี่อารมใจตอนนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ตรัสว่าให้อายแก่ความชั่วด้วยแล้วเกรงกลัวผลของความชั่วจะเกิด แต่ว่าท่านหลายมีความอารมณ์อายแต่ความชั่วจะเกรงกลัวผลของความชั่วแล้วความชั่วมันก็เกิดไม่ได้ในเมื่อเราอายความชั่วกลัวความชั่วเราจะมีความสุขหรือความทุกข์เพราะเราไม่ทำความชั่วเราทำแต่ความดีความสุขมันจะมีมากกว่าความทุกข์ความทุกข์อาจจะมีบ้างเป็นของธรรมดา เพราะว่าด้วยอํนนานาจของอกุศลและกรรมนี่มันมีอยู่เราช่วยเหลืออะไรไม่ได้แต่ที่ยังไงก็ดีความทุกข์ใจที่จะเพึงเกิดขึ้นในเหตุบามเดยการเราก็มีมิตรเป็นที่รักคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลายังไงยังไงก็ยังเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขนี่สำหรับจรณะข้อที่8คือความประพฤติ อดีตแปดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าพาหุสัจจะคำว่าพาหุสัจจะแปลว่าเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมากคือการศึกษามากแต่ว่าสำหรับผมจะขอแปลว่าจำได้มากได้ยินมากได้ฟังมากศึกษามากาเทาตาเป็นตากระทู้เอาหูเป็นหูกะทะ เห็นคนสอนก็เห็นได้ยินคำเขาสอนก็ได้ยินแต่ไม่จำมันจะเป็นพาหุสัจจะได้ยังไงนี่ผมไม่ได้ตำหนิท่านที่แปลหนังสือแบบนี้แต่ว่าผมถือเป็นความหมายของผมมันตรงดีกว่าคือพาหุสัจจะแปลว่าผู้ทรงความจำไว้ดยดีที่เรียกกันว่าพาหุสูตรย่างพระอนุน พระเป็นนลพระอานทน์เป็นพระพุตถุพระอุปถาข้างองสมเด็จพระทศพลและพระพุทธเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญว่าเป็นผู้เลิศในพระุูสูตรหมายความว่าเป็นผู้ทรงทรงจาได้มากแล้วก็มีจริยาดีในก่อนที่จะปรินิพานในวันนั้นองค์สมเด็จพระจินนสีทรงตรัสกับพระอาน,นุ์ว่าอานันทะดูก่อนอาน,นุ์ เธอจงอย่าเสียใจไปเลยในเมื่อตถาคตนิพพานไปแล้วพระธรรมรวินัยที่เราสอนเธอไว้จะเป็นศาสดาสอนเธอเพราะว่าวันนั้นพระนนท์ไปยืนร้องไห้อยู่ที่สลักประตูเห็นว่าองค์สมเด็จพระบรมครูจะนิพพานท่านยังไม่ได้อรหันตท่านได้เพียงบระโสดาบัน พระงค์สมเด็จพระพิธณมานทรงทราบจึงได้เรียกเขามาจึงได้มีพระพุทธด,ดีกาจัดว่าอานันะาดูก่อนอนน์เธออย่าเสียใจไปเมื่อเรานิพานไปแล้วพระธรรมินาย,ยาสอนเธอเธอจะเป็นผู้เลิศในฐานะพระผู้สูคือผู้ทรงจำแล้วเธอก็ไม่ได้ทรงไม่ได้จำแต่เฉพาะคำสอนอย่างเดียวทรงจำทั้งจริยาวัฏฐิธาคตปฏิบัติไปด้วย เุแต่สอนรายการนี้จะช่วยเธอเป็นพระผู้แสดงธรรมเมื่อบุคคลผู้ใดได้รับฟังธรรมจากเธอแล้วเขาทั้งหลายเหล่านั้นจะไม่อิ่มจะไม่เบื่อในการฟังธรรมจากเธอไม่อยากให้เธอเลิกพูดไม่อยากให้เธอเลิกเทศนี่เป็นอันว่าพระุสุหรือพระหุสัจจะในข้อนี้จะต้องแปลว่าอย่างนี้ แปลว่าจำได้ด้วยแล้วก็ประพฤติตามได้ด้วยไม่ใช่บอกฟังมากถึกษามากไอ้ฟังมากถึกษามากนี่มันเลยหัวเลยหูไปตั้งเยอะแยะเข้าหูซ้ายออกหูขวาดีไม่ดีการฟังกันเลยหัวไปไม่ต้องจำอะไรกันได้อันนี้มีถมไปแปลอย่างนี้ผมไม่เอาด้วยเป็นอันว่าพระหุสัจจะในที่นี้ ท่านั้งหลายอย่างพวกเราฟังกันวันละสี่เวลาเนการฟังทั้งวันละสี่เวลานี้ถ้ายังเอาความดีไม่ได้จําไม่ได้ประพฤติดีไม่ได้ผมอยากจะแนะนําท่านถ้ามันไม่บาปว่าท่านนางหลายควรจะผูกคอตายเสให้หมด เพราะไม่มีโอกาสที่ไหนที่ได้ฟังทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมรสุขตถึงวันสี่เวลาไม่มีที่ไหนเป็นนั้นว่าถ้าหากท่านหลายยังฟังทั้งสี่เวลาแล้วยังมีอารมณ์เลวยังถือเราถือเขาอยู่ดิกันมีอารมณ์ไม่เสมอกันบ้างอยู่ไม่ได้คัดคอกันบ้างมีอารมณ์ขวางกัน ไม่รู้จักพ่อนหนักพ่อนเบาก็หากันแล้วก็รีบไปเสียจากสนักนี้รีบออกไปเสียก่อนที่จะไล่ให้ไปแล้วออกไปจากที่นี่แล้วก็ไม่ควรจะไปอยู่ที่ไหนอีกควรจะเข้าป่าไปอยู่คนเดียวเพราะคนที่เข้ามาอยู่ในเขตของภากาสาวาพัดฟังคำสั่งดะคำสอนตามแนวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงตรัส ฟังกันทั้งวันทัสี่เวลายังเอาดีไม่ได้เห็นไเหมือนกับพูดกันที่ในโบสถ์อมั้งวันนี้เราคุยกันว่าแต่การฟังอย่างนี้เอาดีไม่ได้มันก็เรวกว่าหมาผมว่ามันเป็นอย่างนั้นสุนัขมันยังสอนกันได้มันทั้งๆไม่รู้ภาษาคนแต่คนยกตนออกจากกามก็ไม่อยู่ในเขตข้าพากาสาวพั ฟังกันอย่างนี้จกนกระทั่งฟังมากถึงสรนสีวาระจําไม่ได้ประพฤติไม่ได้ก็จะมานั่งอยู่เพื่อเปลืองขอบเขยเขาไศาสนาทำไมเพราะนันว่าความประพฤติคนนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรให้ืีว่าเราฟังมากด้วยแล้วก็จำได้มากด้วยแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นได้ด้วยไม่ใช่แปลแต่เพียงว่า ความเป็นผู้ได้ฟังมากคือได้รับการศึกษามากแปลห่วยๆแบบนี้ผมไม่แปลด้วยใครก็จะแปลมาก็ช่างไปไรเป็นนั้นว่าท่านหลายจำไม้ดีว่าความระพฤติของเราจะต้องมีตามนี้และข้อทีกล่า <c oughs> <c oughs> องค์สมเด็จพระจินศีทรงกล่าวว่าวิริยะมีความเพียร ความเพียรน,นี่ผู้ก็อย่างยอ่อคือเพียรละความชั่วประพฤติความดีไม่ต้องไปนั่งเจรนยกันว่าความชั่วมันมีอะไรบ้างเราสอนกันอยู่แล้วเรารู้กันอยู่แล้ว <c oughs> สิ่งใดก็ตามที่เราเห็นว่ามันเป็นความชั่วแบบฉบับมีอยู่แล้วกายกรรม กรรมการทำทางกายชั่ววจีกรรมทําทางวาจาชั่วมโนกรรมคิดชั่วเป็นันว่าความชั่วทั้งหมดนี้เราจะต้องหาทางริดรอนทำลายมันให้สิ้นไปถึงแม้ว่าจิตใจมันจะสั่งสมมานับเป็นแสนหลายๆลายสงไขยกับก็าตามที แต่เราก็ถือว่าเวลานี้เราเข้ามาเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจิน์สีบรมศาสตร์สัดาสมมาสัพพุทธเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์เราก็ต้องใช้ความพยายามที่มจะเกิดอุปสรรคแก่จิตเพราะอารมณ์จิตมันครบกับความชั่วมานานเราจะไล่ความชั่วให้ไปพ้นจากจิตจิตมันยังมีความรักมันก็ต้องดึงต้องดัน ต้องต้านทานนึรเรือการทั้งพวงและเราก็จะยอมไม่ได้ต้องใช้วิริยะอุตสาหะต่อต้านมันก็ไว้มันจะชั่วขึ้นมาเราก็จะใช้ความดีเข้าต่อต้านนี่ก็ต้องใช้กำลังจิตกันิดหน่อยเป็นของธรรมดา <c oughs> เป็นอันว่าวิิยะตัวนี้เป็นตัวความมีความภาคเพียนเพื่อทำลายความชั่วให้พ้นไปจากจิต ความชั่วของจิตมีอะไรปัญญากันจะไหวไหมหนึ่งสก,กายาทิฏฐิเห็นว่าถ้าภาพร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรานี่ชั่ว <c oughs> สองมีจิกิจฉามีความสงสัยในคำสั่งสอน,สอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยไม่ได้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณานี่ชั่ว สามศีลพตาบรามาตไม่รักษาศีลให้ในขาดเป็นผู้บกพร่องในศีลใช้ไม่ได้ชั่วสาการมราคะพอใจในการมราคุณชั่วสี่ปฏิฆะพอใจในความโกรธความเจ็บบาดชั่วห้าแล้วก็หหลงอยู่ในรูปฌปานเจ็ดหลงในรูปประชานชั่ว แปดหลงถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเรวกว่าเขาชั่วเก้ามีรมพุงสั้นไม่จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ชั่วสิบไม่เข้าใจในเริยสัตว์ที่เรียกว่าวิชานิชั่วเป็นอันว่าความชั่วทั้งสิบอย่างนี้เราต้องทำลายให้หมด เพื่อให้เท่าถึงความดีที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตศาสดาสมาาพรพุทธเจ้าทรงแนะนำเราแต่ได้ว่าบรรดาท่านทั้งหลายสำหรับจรณะที่จะปฏิบัติกันในวันนี้ก็ว่ากันได้เพียงเก้าข้อเท่านั้นเพราะเวลาหมดเสร็จแล้วต่อจากนี้ไปก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายได้โปรดรับฟังการแนะนำในการปฏิบัติระกรรมฐาน พราะการปฏิบัติพระกรรมาฐานในวันนี้จะไม่นำเทพบันทึกเสียงมาสอนท่านจะได้เริ่มต้นปฏิบัติกันตั้งหมายได้ว่าเริ่มต้นคำสอนกันใหม่แล้วคำสอนนี้เราก็แย้ว่ากันไปตั้งแต่ระยะต้นเลยทีเดียว